วันนี้ครัวแค้มปิ้งก็จะมาทำกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ เริ่มก็คือเปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ เปิดแก๊สก่อนค่ะ โอ้เอาพี่ลงไปในน้ำเร็วเร็วเร็ว เริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่กุ้งลงไป อุ้ยยา นะคะ เราก็คอยดูกุ้งไว้นะคะ เดี๋ยวจะไหม้ สมาชิกของเราหนึ่งตัวก็ตกน้ำลงไปแล้วนะคะ สมาชิกจะลงไป หาปลาค่ะ ข้างหลังมีปลาเยอะเลยนะคะ เอาสุก แค่สุกสัก 80% นะคะ แล้วเราก็พักกุ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เบาไฟ เสร็จแล้วเราก็พักกุ้งไว้ แล้วก็เอา เจียวกระเทียมไปเลยนะคะ เจียวกระเทียม เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว หอม หอม หอมมากมาย เราก็ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปนะคะ น่าทานไหมคะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปแล้วเราก็เอาพระเอกของเราลงไปเลยค่ะ กุ้งค่ะ กุ้ง เราก็ใส่น้ำตาลลงไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้ำตาลเราไปได้เอาใส่น้ำตาลลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่พระเอกของเราไปนะคะ ก็คือเกลือค่ะ เกลือ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแล้วเค็มค่ะ อุ้ยน่าทานมากเลย อ้าว เสร็จแล้วค่ะ เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อขา สวยไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เอาเกลือออกมาก่อนค่ะ เสร็จไปหนึ่งเมนู โอ้โห น่าทานมากเลย นี่ค่ะ น่าทานมากไหมคะ น่าทานมากเลย